ผมเฮาเบิง Komasu ครับผม PC โอ้ย Komasu PC 200ครับผมขุด ห่วยครับผม โอ้ข้อบอกยางเง่าครับผม จกได้บอกยางลึกครับผมเป็นโครงการของไอ้นอพคครับ เพิ่นขุดห้วยหลอกคลองครับผม โอ้ยบอกยางลึกเลยครับผม เพิ่มถนนครับผม รถแล่นสวนกันได้เลยครับผมทางขนาดนี้ครับ โอ้ครับพี่น้องเขาได้ปลากันบอกหลายแล้วครับเป็นว่าจกห่วย คุณเลยเงี้ยเป็น5-6 กิโลครับ PC 200ครับผม Komasu จก เร็วจกแห้งครับผม ครับครับครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งกระจก ปลานี่ โจหันเขาได้งูไปบอกหลายครับผมเป็นงู เต็มหวยแล้วครับหวยนี่ว่างัน คุณครับเบิ้งครับคุณครับรถคันหนึ่งเพิ่นกระจกอยู่เป็น วันนี้มาเบิ้งแมคโครขุดหวยเราเป้ารอพากัน ฟังทอฟังยังครับผม โอ้ยปลานกกระเจ้าคอเงาแล้วครับพี่น้องเบิ้งกระจกปูน ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยจกเร็วแห้งครับ จกเร็วจกไวครับ โอ้ยเขาพ่อใหญ่นี่เพิ่นขับรถเซียนให้ขับรถสิ่งครับผมพ่อใหญ่นปคนี่จกอยู่บ้านตะเคียนหมู่หนึ่งตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับผม เป็นโครงการขุดลอกห้วยของหน่วยงานนปคครับ ระยะทาง9 กิโลเมตรครับผมขุดมาพ่อ3 มือครับผมหอด4 กิโลแล้ว นำโดยผู้ใหญ่ กิษราจันดีครับผมเพิ่นให้หน่วยงานนปคเขามาลอกห้วยเพื่อ ใส่ในการเกษตรครับผม โอ้หน่วยงานเนี่ยเพิ่นดีแห้งครับพี่น้องเพิ่นมีการมาขุดลอกขุดหยังห้วย สู่พี่น้องชุมชนเป็นนปคทหาร เคลื่อนที่ครับผม เออ เพิ่นเฮ็ดฟังครับผมปรับฟังโอ้ยอย่างงามครับ เออ มื้อนี้ขุดได้ซ้ำนี่ครับผมพูนครับขุดได้ระยะทางตั้งหลายกิโลครับผม จับเอียนจับเอียน โอ้ โอ้โอ้ยครับโอ้ย โอ้ยครับผมมื้อนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้ครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม รายการขุดห้วยมองหัน ขุดพ่อเอียนตัวบักไงเลยครับ